นี่งานผัด ตัดงาเถอะ งาสดๆเถอะ
ยามอะไรอีก
วันละ
แล้วยามอะไร
แหมอยู่งานไหนระบาดเนี่ย
นี่นี่งาเสียครับเสีย งาสดๆเสีย
งาสดแย่ๆน่ะ
อืมงาสดไง
ต้องมีตัวเล็กฟันค่อยเขา เป่าเลยบ่
อีหนุ่ม น้ำหวานเต็มเปี้ยเลยวะ
โอ้โห
ยางคักเลยวะ
เป่าไว้พอเด้อ
เอ้าเป่าไว้มันแตกตัวห้ามึง
<laughs> ปูปูละติ
ปั้นใจมันก็แตกว่ะ เป่ามัน
ปูด ปูด
ว่ามีทางอะไรยัง
โอ้หังไงเลย ปูด
ยี่รังแคมเลย
ครับ หลังใหญ่มาก
เจาะทีละหน่อยนะครับ
ซานนนี่ก็เอาเก่งกันเนี่ยซานน นนหน่อย
คือหลายกิ่งแต่ต้อง
กินแง่มันอยู่หมองกิ้งสดเป็นอาจารย์
ห่อบุหรี่ไฟฟ้าเป่าสิบ่จังบ่ยังบ่คนทั้งหลาย ฮะ
เมาแล้วสิเมา
ว่า ว่า เออ โอ้โห
หัวหน้าบ้านไหม
บานบักไงเลย
นั่นละงามันดู
เสียงมันบินมา
อืม โอ้ยขาดก้นขาด
อย่าสูบตก
ต้องอย่าสุดโอ้ย
อ่ามึงติดหลายอย่างแท้ โอ้นเกาะ ต้องรับต้อง
มันจะขาดแล้วต้องก้นจะขาดแล้ว
ทั้งพุ่นเออเอาไป
เป่าปูดเป่าปูด
เอาไปเคลียร์แม่มันออกทางนู้น
อื้อหือ ก้นขาดครับ
ไม่ไม่ใช่นั่นมาหรอก
เอาไปเคียงนอกเลยครับ
นี่คือไม่
อืม ไอหลังลาย
เอาไม้อ่อนเด้อเคลียร์น่ะ
ไปดูกันครับ
เพื่อไม่ให้การเพื่อไม่ให้มันเกิดนะครับ
โชว์ก่อนที่ต้อง ต้อง reaction ด้วย ต้องต้องพี่
เออ
บนเหลียวเป็นคักแต่ว่า
ปล่อยแม่สู่ธรรมชาติ
มาทำลายแม่ครับ
ดูใส่วายได้
เออนั่นต้อง
อย่าปาก
ดูใส่วายยังไงพี่ทางมันอ่ะ
อี
อ๋อน้ำหัวหน้าไหม
นักตึงเนาะ
เอาแมวมันคือบ่บิน แมนเมาบ่
แมนมาอย่าสูบ
นิ่มแกมเพิงบ่นี่ แม่นบ่
นิ่มล้วน
นี่มันเลื่อน อู้น้ำไหม
เอาไปให้จะขวดแรกไปได้เลย
เออเดี๋ยวหมดกลับไป
โอ้โห
ๆบักฮามไง
น็อต
บอก
ยอดครับยอด ผมเป็นคนเอาเองครับ
เอาอีกกับมือ
เอาเองกับมือ
ปวดแม่มันออกอีก ปวดแม่มันออกอีก
กวนออกเร็วๆมันสิตอด
แหม ว่าท่านว่าเดี๋ยว
ต้องตาเราประหยัดเลยเว้ย
เฟียงดีเลย
เอาไปทำลายมัน
ข้างไงอีหลีเนาะ
เอาไปทำลายมันมาเป็นยังไง
บ่ โชว์กันเอออยู่ท่านี้ละท่านี้ละ โอ้ ฝีมือเขาเอง
เอาบะเกียงแล้ว
โชว์ดูต่อ
ครับ
เขาหาเจ้าของไหม
น้ำหวานเต็มเต็มเลยครับ
หันหน้ามาหาเจ้าของ เออ เดี๋ยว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  เดี๋ยวพับ พับหน้าจอกัน นี่หนึ่งสองสามแชะโทนนะเนาะ ขึ้นปกเลยมาทำไม
โอ้ เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจครับ
ครับ ไม่มีการตอดใดๆทั้งสิ้น
อืมบ่มีครับ แต่คันอยู่อีกถ้ามันเศร้าเมาอาจสิตาตีตาบวมนะครับ
<laughs> ไปเอา ภารกิจเบาให้บานมหานิม โอ้มักจะไอ้หลังไล่นี่แหละ